พัทยาเขาสุดจะแซ่บซ่าล่าสุดเขามีร้านส้มตำที่ไม่ต้องไปดูถึงเรื่องรสชาติหรือว่าการจัดจานแต่บรรยากาศร้านก็รู้สึกถึงความจัดจ้านนึกว่านั่งอยู่ย่านดังในกทมราคาก็คือจึ้งเห็นร้านสวยขนาดนี้แต่เริ่มต้นแค่หลักร้านนี้เราไปเจอมาอยู่แถวพัทยาสาย
ค่ะ พอตั้ง รา 10
3 นะคะ ชื่อว่าแซ่บแต่อย่าเรียกว่าเจอเลยเพราะว่ามันแทบไม่ต้องหาเลยทุกคนเพราะว่าร้านเขาเด่นเป็นสง่าสวยตั้งแต่ยังไม่ได้เดินเข้าร้านฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นที่เดินผ่านไปผ่านมาก็คือต้องหันมองตลอดแหละซอฟต์พาวเวอร์ของร้านส้มตำชาวพัทยาตุ่มรับรสแบบไม่เหมือนใครชื่อเมนูอาจจะแบบรู้สึกว่ายังก่อนนะปั่นแต่รสชาติคือโซจึ้งเจินปังความแบบเปรี้ยวๆแล้วก็หอมน้ำผึ้งชาลาเต้ของร้านนี้เขาก็ดีเลยแต่ร้านดูหรูลูกคุณหนูไฮโซแต่รสชาติก็คือโอ้โห
ไฮ ฝรั่ง นี่ เปิด ชื่อ คะน้า มี มัท เห็น
มีความเป็นอีสานแซ่บแบบ original จริงถ้าใครมากันสองคนนะสั่งจานนี้คือจบแล้วนะตำถาดมันใหญ่มากแล้วเครื่องก็เยอะมากเส้นส้มตำเขาเป็นแบบสับอะไม่ได้ขูดตรงกลางเป็นปูปลาร้านะคะ
ตาม คือ แล้ว ตาม
คือแบบแซ่บอีหลีลาบเป็ดของที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเขามีความหอมอะไรสักอย่างอะเราไม่ทราบแต่ว่าอร่อยสีต้มแซ่บดิยังไม่ทันได้ซดน้ำเลยก็รู้ว่าแซ่บจริงๆต้มแซ่บกระดูกอ่อนชิ้นกระดูกคือใหญ่มากแล้วก็เปื่อยโคตรเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าชื่อจริงๆเขาชื่ออะไรแต่เป็นเซตแบบรวมของทอดรวมของย่างอะไส้กรอกอีสาน3ชั้นหมูยอคอหมูย่างเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มต่างๆ
อะ ดู เป็น เซต ไส้ เสิร์ฟ แต่
อันตรงกลางอันเนี้ยอร่อยเป็นพิเศษเป็นเซตหมดแล้วเราสั่งคอหมูทอดคั่วเค็มอันนี้เพิ่มมาอีกเพราะว่ามันอร่อยมากซื้อแจ่วปลาร้าเพิ่มมาลองชิมด้วยพวกเราก็สั่งผัดหมี่มาดับความเผ็ดของส้มตำค่ะเขาจะเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้มีความแบบเหนียวๆนุ่มๆข้าวผัดสับปะรดสั่งเพราะว่าสับปะรดชิ้นใหญ่อันนี้แสดงให้เห็นความเป็นข้าวผัดสับปะรดแบบตะโกนอะข้าวผัดที่กินแล้วสดชื่นให้ดูหมูยอของที่นี่เขามีความเป็นหนังๆอะทุกคนกินแล้วแบบหนึบๆสั่งมาเป็นยำแบบไม่ปลาร้านะคะแซ่บดีอย่างหนึ่งที่อยากให้สั่งเลยก็คือตำเส้นเล็กไม่แน่ใจนะว่าเขาใส่ปลาร้าหรือเปล่าแต่แบบนัวโคตรบอกเลยนะว่าร้านเนี้ยทำรสชาติถึงทุกเมนูจริงๆหาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้นะของหวานก็อร่อยที่มาเที่ยวพัทยานะแล้วอยากกินส้มตำแซ่บๆร้านนั่งสบายเก๋ๆชิลๆเนี่ยเราแนะนำร้านนี้เลย
กิน แล้วก็ แล้ว เส้น ใย แสดง เป็น อยาก เรา อีก ไม่ บอก อย่า ใคร